จากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ Roblox ทำให้ทุกคนกลายเป็นตัวละคร noob หรือว่า Roblox จะมีการอัปเดตใหม่ บอกเลยว่าข่าวครั้งนี้นะคะ นักแฮกเกอร์มือทองทั้งหลายจะต้องสะเทือนเป็นอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะทาง Roblox นะคะได้เข้าซื้อบริษัทไบรอนที่ผลิตโปรแกรม anti-cheat นั่นเอง ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะเป็นระบบป้องกันการโกงค่ะ ที่แพร่หลายกันในทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่น้องเคยเห็นประเภทเกม เอฟ พี เอส เนี่ยจะมีทั้งเกม พับจี Apex Valorant Counter ในการเป็นระบบการโกงนั่นเอง ซึ่งน้องๆก็คงงงว่าทำไมพี่แป้งถึงยกเรื่องนี้มาพูด เพราะทาง Roblox ได้เข้าซื้อแล้วเรียบร้อยค่ะ น้องๆก็จะเห็นว่า Roblox เนี่ยจะมีแบบที่เป็นเกี่ยวกับ เอฟ พี เอส เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ น้องๆหลายคนคนไหนที่เคยเล่นเนี่ยน้องน่าจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมีคนที่ใช้ hack แน่นอนในการที่แบบเฮ้ยเรายังไม่เห็นตัวมันเลย มันยิงหัวเราได้ยังไง อ้าวพี่แป้งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่เรากลายเป็นตัวละคร noob เมื่อคืนล่ะเพราะพี่แป้งคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะน้องๆ และ Roblox นะคะยังได้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะที่เป็นโปรแกรมหน้าเดสก์ท็อปของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็น Roblox Player สามสิบสอง บิต แต่ตอนนี้นะคะจะเป็น Roblox Player หกสิบสี่ บิตแล้วค่ะ ซึ่งพอมาเป็นเรื่อง สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิต น้องๆ น่าจะเคยเห็นที่พี่แป้งทำคลิปไปแล้วนะคะ ที่พี่แป้งทำคลิปว่าไม่สามารถเล่น Roblox บนคอมพิวเตอร์ได้แล้ว น้องๆ คนไหนที่เคยดูน้องๆ จะเข้าใจนะคะว่าที่พี่แป้งบอกคืออะไร ซึ่งในข่าวตอนนั้นนะคะเขาก็บอกว่า Roblox ที่ใช้ Windows เจ็ด สามสิบสอง บิต จะไม่สามารถเล่น Roblox ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ต้องอัพเป็นเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตขึ้นไป ซึ่งก็มีน้องๆ หลายๆ คนบอกพี่แป้งว่าผมใช้ Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิตก็ยังเล่นได้อยู่ พอพี่แป้งทำคลิปนี้ออกไป มีน้องๆ หลายคนคอมเมนต์ว่าพี่แป้งด้วยว่าพี่แป้งโม้ไม่เชื่อพี่แป้งหรอก ผมยังเล่นได้อยู่เลยวันนี้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน น้องคนนั้นก็มาพิมพ์บอกพี่แป้งว่าผมไม่สามารถเล่นได้แล้ว ซึ่งพี่แป้งได้ทำคลิปเตือนน้องๆไปแล้ว แต่น้องๆไม่เชื่อพี่แป้ง ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็ยังมีน้องๆหลายคนที่ยังใช้ Windows เจ็ด อยู่ ซึ่งพี่แป้งจะบอกนะคะว่า Windows เจ็ด เนี่ยมันมีมานานเกิน สิบ ปีแล้วนะคะน้องๆ เพราะเขานะคะออกมาเมื่อเดือนตุลาปี สองพันเก้า และได้หมดนะคะ วาระสุดท้ายของการปฏิบัติการ Windows เจ็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ซึ่งพี่แป้งจะมาบอกนะคะว่าการที่น้องๆยังใช้ Windows เจ็ด หรือ Windows เก่าๆแบบนี้อยู่ ไม่ใช่จะมีผลแค่เล่นเกม Roblox ไม่ได้นะคะ แต่ยังมีผลกับการเข้าอินเทอร์เน็ตหรือการใช้ Chrome ด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะทาง Google Chrome ก็ได้ออกข่าวมานะคะว่าเขาน่าจะลอยแพ Windows เจ็ด และ แปดจุดห้า ในปีนี้ เพราะข่าวนี้นะคะคือข่าวปีที่แล้วนั่นเอง ซึ่งน้องๆหลายๆคนก็เอ้าตกใจว่าทำไมล่ะ Windows เจ็ด จะโดนลอยแพ ซึ่งจริงๆแล้วมันยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เพียงแต่ว่าจะไม่ได้รับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือระบบรักษาความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็แนะนำให้เรานะคะอัปเดต พี ซี ของตัวเองให้เป็น Windows สิบ หรือ สิบเอ็ด ได้แล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะทักพี่แป้งมาว่าพี่แป้งครับผมใช้ Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิตทำไมผมเล่นไม่ได้ทั้งๆที่เป็น หกสิบสี่ บิต หรือพี่แป้งครับผมจะทำยังไงดีผมอะใช้ Windows สิบ นะแล้วก็เป็น หกสิบสี่ บิตด้วยและผมก็เล่น Roblox ไม่ได้ซึ่งพี่แป้งจะบอกก่อนนะคะว่าพี่แป้งเนี่ยไม่รู้นะคะว่าตัวน้องๆเนี่ยเวลาเล่นแล้วมันขึ้นหน้าจอว่าอะไรมันขึ้น Error หรือเปล่าหรือมันขึ้นให้น้องๆอัปเดตพี่แป้งก็ไม่ทราบเลยเพราะน้องๆเอาแต่บอกว่าเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้และตัวพี่แป้งเองก็ไม่เห็นไงพี่แป้งก็ไม่รู้จะบอกวิธีแก้ไขให้กับน้องๆยังไงซึ่งวิธีแก้ไขง่ายๆนะคะน้องๆคือหนึ่งน้องๆจะต้องลง Windows ใหม่ค่ะหากน้องๆคนไหนที่ยังใช้ Windows เจ็ด อยู่แนะนำให้เปลี่ยนเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะคะซึ่งน้องๆหลายๆคนก็บอกว่าพี่แป้งครับผมไม่อยากลงใหม่เลยเพราะว่าผมกลัวข้อมูลเก่าของผมจะหายแนะนำนะคะให้น้องๆนะคะสำรองข้อมูลของน้องๆไว้ในฮาร์ดดิสก์นั่นเองซึ่งน้องๆต้องแยกไดรฟ์ของน้องๆก่อนนะคะอาจจะเป็นไดรฟ์ C ในการลงโปรแกรมต่างๆ Windows ต่างๆของน้องๆการลงข้อมูลต่างๆของน้องๆอาจจะเป็นไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ก็ได้นะคะแนะนำลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูหรือยกคอมไปที่ร้านได้เลยแล้วก็ถามเขาว่าหากผมจะลง Windows ใหม่ผมขอเก็บข้อมูลเก่าของผมไว้ได้ไหมครับซึ่งพี่แป้งแนะนำนะคะว่าไม่อยากให้น้องๆลงเองนะคะขนาดตัวพี่แป้งเนี่ยพี่แป้งยังไม่กล้าลงเองเลยเพราะตัวพี่แป้งเองก็กลัวข้อมูลจะหายเหมือนกันค่ะซึ่งน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะลง Windows เองก็สามารถดาวน์โหลดใน Google ได้เลยค่ะแต่ขอให้น้องเลือกเป็น หกสิบสี่ บิตนะคะซึ่งในเว็บเนี่ยมันก็เป็นของแท้เหมือนกันค่ะน้องๆไม่ใช่ของปลอมนะคะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะส่วนใครนะคะที่มีปัญหาว่าผมยังไงก็เข้าไม่ได้เลยค่ะพี่อาจจะต้องรอให้ Roblox เนี่ยแก้ไขระบบอะไรใหม่หรืออัปเดตอะไรใหม่ก่อนหรือน้องๆนะคะอาจจะลบไปก่อนก็ได้นะคะ Roblox แล้วลองโหลดใหม่ดูลองวิธีแก้ปัญหาง่ายๆแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะและวันนี้นะคะที่พี่แป้งอยากจะเตือนน้องๆคือน้องๆคนไหนที่ยังใช้โปรแกรมแฮกหรือใช้สคริปต์อะไรต่างๆที่อยู่ในเกม Roblox อยากให้น้องๆนะคะระมัดระวังด้วยเพราะ Roblox เริ่มจะเอาจริงแล้วเพราะเขานะคะจะเพิ่มฟีเจอร์โปรแกรมกันโกงมาอย่างแน่นอนระวังจะโดนแบนเด้อถือว่าพี่แป้งมาเตือนแล้วนะคะหากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆหรือฟังแล้วสนุกคุยเพลินๆอยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่แป้งทำคลิปแบบนี้ต่อไปค่ะบอกเลยว่าวันนี้นะคะพี่แป้งลงของฟรีด้วยและจะมีคลิปอีกมากมายใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ย้อนกลับไปดูได้เด้อระวังนะคะของฟรีบางอย่างอาจจะหมดเขตอยากให้รีบไปทำนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย